พร้อมไหมครับน้องบ่าวพร้อมไหมครับ
พร้อมกับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเด็กใต้แหลมมวยนะครับอันนี้ผมเพิ่งตั้งอันนี้ผมเพิ่งตั้งคือเหล็กเดียวเลยนะครับ
เฮีย คือต้องต้องคุยเรื่องมวยสักนิดเพราะว่าตอนเช้ามันมีไฟต่อยก็คือ ONE Championship เป็น
ครับ
แฮกเกอร์ตี้ต่อยกับโลโบฟิลิเป้โลโบ
โลโบฟิลิเป้โลโบ
อ่า ซึ่งก็คลิปที่แล้วที่ว่าน้องวิเคราะห์ ไอ้ ใครนะรอบก่อนซูเปอร์เล็กกับทาเครุโอ้โห
ซุปเปอร์เล็กกับทาเครุ
แฟนๆดีว่าข้ามาชมในช่องเพียนชมเพ่ว่าโอ้ยน้องบ้าวคนนี้เทก็เทถึงวิเคราะห์มวยแมนลาว
เห็นมีไอ้ก็มาเทยังไม่มีที่ที่ผมไปอ่านนะ
เอา
อ่ะ
วิเคราะห์สักนิดนึงไม่ต้องยาวสั้นๆไม่เกินห้านาทีคิดว่าตอนเช้าวันแฮกเกอร์ตี้จะนำไหมเพราะวันนี้เดี๋ยวพี่พี่ค้นเอ็นอย่างนิดนึงนะวันนี้ไปแล่แฮกเกอร์ตี้ชั่งน้ำหนักมาซึ่งมันมีบทสัมภาษณ์ว่าวันนี้แฮกเกอร์ตี้บอกเลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะน็อกคุณให้ได้ภายในยกแรกมันแรกวันนี้เลยนะ
โจนาธาน ได้ได้ ครับ อ่า
เออ
คือไอ้คู่นี้มันมี story กันมาพี่โฟนไอ้นัดนัดล่าสุดของเฮกเกอร์ตี้ที่ว่าชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับผมจำชื่อไม่ได้นะไอ้ตัวที่ว่าหัวสีชมพูน่าจะชื่อฟิลิเป้เหมือนกันแหละ
อืมอืม
อ่าซึ่งทีนี้ตอนที่ว่าเพราะว่าเฮกเกอร์ตี้มันนานน็อกใช่ไหมซึ่งมันเดินเพราะว่าจบจบแล้วใช่ไหมมันเดินไปข้อโทษคู่ชกมันที่มุมมัน
นะ
ซึ่งไอ้ฟิลิไอ้ฟิลิเป้โลโบเป็นผีเลี้ยง
อืม
มันเป็นผีเลี้ยงของคู่ชกเฮกเกอร์ตี้วันนั้นนะซึ่งมันมันเหมือนปะทะคารมกันตั้งแต่วันนั้นแล้ว ซึ่งทีนี้อ่ะพูดถึงพูดถึงไฟนี้ เฮกเกอร์ตี้หลายคนบอกว่าเฮกเกอร์ตี้เป็นต่อมันก็เป็นต่อจริงๆผมมองว่าเป็นต่อโดยความเป็นมวยเฮกเกอร์ตี้ผมมองว่าเฮกเกอร์ตี้เนี่ยเป็นนักมวยฝรั่งที่ว่า แทบจะเหมือนนักมวยไทยแท้ๆแล้วอะแต่ว่าคือทุกอย่างแทบจะเหมือนมวยไทยแต่ว่ามี
ส่งมวยดี อืม
option เสริมคือการ footwork แบบสไตล์ฝรั่ง
อืม
อ่า footwork แม่งโคตรสุดยอด footwork เร็วมาเข้าออกไวคือเฮกเกอร์ตี้ได้เปรียบฟิลิเป้มากเรื่องความเร็วแน่นอน
อืม อืม
แล้วไม่ใช่เร็วอย่างเดียวเร็วแล้วหนักด้วย
อืม
ทางเร็วทางนักผมบอกเลยว่าวันเนี้ยคือว่าสไตล์ของของเฮกเกอร์ตี้เนี่ยคือปกติเฮกเกอร์ตี้มันจะถอยใช่ไหมถอยรถทั้งแล้วเรื่องมันมันมัน
อืม อืม
มันจะถอยแต่ฟิลิเป้เนี่ยมันเป็นมวยตั้งรับ
อืม อืม
ฟิลิเป้เนี่ยเป็นมวยตั้งรับแบบหลักกุ้มเลยต่อยแบบสไตล์แบบยืนนิ่งๆหลักกุ้มเลยหลักกุ้ม
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไฟเนี่ยเฮกเกอร์ตี้จะต้องเป็นไฟเดินเขาอะ
อืม
แต่แต่สไตล์เดินของเฮกเกอร์ตี้มันไม่ใช่เดินบูมบามอยู่แล้วมันเป็นมวยฉลาดผมว่ามันจะเดินแบบถอยถอยเดินถอยถอยเดินคือว่านึกว่าไม่แบบว่าถอยถอยมาตั้งถอยมาตั้งรับแล้วก็ชิงจังหวะชิงจังหวะเข้าไปทำอ่ะถอยมาตั้งรับแล้วก็เดินเข้าไปทำสักสักชุดหนึ่งแล้วก็ถอยออกเข้าไปทำสักชุดแล้วถอยออกจะเป็นสไตล์ประมาณนั้น
อืม อืม อืม
ส่วนสิ่งที่ว่าที่โลโบต้องทำนะถ้าอยากจะเอาชนะเฮกเกอร์ตี้ผมมองว่าต้องทีบต้องทีบสกัดจังหวะของเฮกเกอร์ตี้เนี่ยต้องไวตาต้องไวต้องแบบว่า
อืม
ต้องมองอาวุธของแฮกเกอร์ตี้ให้ขาดอะถ้าแฮกเกอร์ตี้เดินมากำลังจะออกอาวุธออกแข่งออกมัดเนี่ยโลโบต้องทีบต้องทีบทำลายจังหวะให้ได้ปล่อยโลโบเนี่ยมันทีบดีพี่บนผมไปแล่ไฟไฟที่มันต่อยกับไอ้เซมาเพชรอะมันทีบลมซอกซ่องล้นนายกเลย
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นทีบสะสมทีบข้าวทองเนี่ยทีบสะสมไปเยอะๆผมมองว่าจะทำให้แฮกเกอร์ตี้เนี่ยช้าลงได้ครับ
อืม
คู่นี้ผมมองว่าถ้าไม่น็อกนะถ้าไม่น็อกนะถ้าไม่มีการน็อกเกิดขึ้นแฮกเกอร์ตี้ชนะแน่นอนชนะคะแนนแน่นอน
อืม
เพราะว่าเพื่อเพื่อนโลโบนะถ้าว่าไม่สามารถน็อกแฮกเกอร์ตี้ได้นี่อาจจะอาจจะเป็นเป้านิ่งได้เลยนะ
อืม
เพราะแฮกเกอร์ตี้ไหวว่าเยอะเลยพี่แต่ว่าโอกาสที่โลโบจะชนะได้คือต้องต้องน็อกแฮกเกอร์ตี้ให้ได้ถ้าไม่น็อกแฮกเกอร์ตี้ชนะแน่นอน
อืม เอา อืมเอาง่ายๆว่าต้องทำซื้อก็ได้อย่าให้แฮกเกอร์ตี้มาขาวข้าวแก่ตัวก็คือว่ากันโทกประชิดตัวคือโทกรัวมัดจุดแน่ที่น้องคิดนะ
ครับ รวมมัดจุดแล้วถอยมันมันมันไม่ได้รั่วอย่างเดียวมันรั่วแล้วมันถอยอ่ะมันรั่วแล้วมันมันถอยออกอ่ะนึกออกไหมมันเร็วอ่ะ
อ่าอ่า อ่า ลุกด้วยป้องกันตัวดีด้วย
จ่าย
อืม
มวยเร็วมวยฉลาด
อืมแต่หลายๆคนก็คิดนะว่าปันเบื่อแฮกเกอร์ตี้มันคือมวยฝีมือกันก็คือว่าการสมมติว่าไม่แล่หน้าตาความเป็นฝรั่งกันก็หยุดแม่นักมวยไทยแล้วนี่
จ่าย เหมือนมวยไทยแล้วคือมันมีความเป็นฝรั่งอย่างเดียวคือ
เออ
footwork
อืม
ที่ว่าเหมือนเหมือนซึ่งพวกมันเนี่ยมองเป็นมันเป็นจุดดีของมันเลยนะเหมือนมันเป็นเหมือนเป็นนักมวยไทยที่ footwork ดีอ่ะคือแม่งมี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 
อืม
option เสริมมันคือ footwork เนี่ย footwork มันดีมากมันเร็วมาก
อืม
ขนาดขอหลอดทั้งหลอดทั้งอย่างอย่างทำอย่างเข้าทำยากอะผมมันถอยอ่ะมันแบบมัน
อืม
footwork ถอยจนว่าโอ้โหเข้าไม่ถึงตัว
เราทั้งวิบอะเราทั้งบอกว่า come on come on come on
เออ เออนั่นแหละคือมันนั่นแหละมันต่อยมันมันปนั้นเลยมันเข้าออกไว้อะ
เราทั้งนี่เรียกเลยมา come on มามาแต่ถ้าแต่ถ้าวันนี้แรกนะนี่เออ
ก็คือเดินเข้าหาจนเหนื่อยอ่ะ เดินเข้าหาจนเหนื่อยเดินไม่ถึงอ่ะมันถอยถอยอยู่นั่นนะ
เออ
แต่ไฟเนี่ยมันจะมาถอยไปนั้นไม่ได้แหละผมมันไม่ได้ต่อยกับนักมวยสไตล์เดินไง
อืมอืม อ่า
อ่ามันก็ต้องอาจจะเป็นฝ่ายเดินเข้าห้ามั่งเดินมั่งถอยมั่งเดินมั่งถอยมั่งพวกนี้ก็น่าจะมาแบบนี้
อืม อีกสไตล์หนึ่ง มันต้องต่อยอีกสไตล์หนึ่งเออแต่ว่า
ได้ ต้องมาปรับเปลี่ยนสไตล์
เออแต่ว่าแล่รูปร่างอะไรต่างๆเลยก็คือว่าแฮกเกอร์ตี้ใหญ่วะ ใหญ่กว่าสักนิดหนึ่ง
อืมซึ่งโอ้ยซ้อมซ้อมเรื่องการซ้อมร่างกายสุดยอดไปเลยแต่ว่านั่นแหละชิงแชมป์ก็ว่าร่างกายดีทั้งคู่เลยพี่บน
อืม อืม
มาชิงแชมป์มันนี้เขาทำร่างกายมาแบบเต็มร้อยอยู่แล้วทั้งคู่โลโบมันก็กะจะมาล้างแค้นให้เพื่อนเหมือนกัน
อืม อืมอืมอืม
มาล้างแค้นให้เพื่อนเหมือนกันแล้วมันก็อยากได้แชมป์นี้เหมือนกันผมว่าคู่เนี้ยนุกแต่ว่าคือเมื่อที่เราพูดวันนี้ถ้าเกิดไม่มีการนับนะเมื่อที่ผมมีกรอบวันนี้แต่ถ้าเกิดมีการนับขึ้นมาในยกสองยกสามยกไหนก็แล้วแต่เกมการชกก็จะเปลี่ยนทันทีใช่ไหมเพราะว่าวันนะรู้อยู่ถ้ามีใครโดนนับแล้วเกมเปลี่ยนทันทีมันต้องจะมาต่อยเหมือนแผนเดิมไม่ได้แหละ
อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม
ก็ต้องแก้เกมทันที
อืม ก็คอยแล่ต่อเช้าต่อเช้าน่าจะประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงแล้วคุยกัน
ครับ
เออนะต่อต่อคอยแล่นะครับ
ได้อ่าแล้ว พี่โฟนคิดว่าใครชนะ
แฮกเกอร์ตี้อยู่แล้วพอพีแล่คือเอาง่ายๆว่าแล่ฝีมือของแฮกเกอร์ตี้แล่เวลามันต่อยก็คือนักมวยไทยกันถึงไอ้โลโบพีก็ว่าไม่ถึงว่าความความบางของรูปร่างนะอารมณ์ประมาณเหมือนเหมือนเราแล่เหมือนตะวันฉายต่อยกับซูเปอร์บอลนั่นเห็นไหม
อ่า อืม ครับ อ่าอ่า
ร่างกายของตะวันฉายมันแล่ว่ามันซอฟต์ว่าน
มันแหลกกำยำนะมันแหล่มันแหล่เต็มร้อยอ่ะ
เออมันเลยกำยำว่าน มันมีความลูกนักว่านอืมจึงดีว่าแล่จากรูปร่างเลยแล้วจึงแล่แล่จังว่าฝีมือก็แฮกเกอร์ตี้แหละจึงอีกอย่างที่ว่าคอน
มันแหล่เต็มร้อยอะนะ อืมมันแหล่เต็มร้อยใจ เร็วเร็วว่าด้วย
ที่ confirm เลยว่าแฮกเกอร์ตี้เนื้อว่านก็คือว่าเมียแฮกเกอร์ตี้ช่วยว่าแน่นอน
แน่นอนอันนี้แน่นอน
แน่นอนเห็นมากับตาเลย
แน่นอน อย่าลืมขึ้นรูปมากันนะตอนลงคลิปมันอย่าลืมขึ้นรูปให้คนแรกกันนะ
เออได้ได้ได้ <laughs> อ่าโอเค
โอเค เดี๋ยวคลิปยาวเกินทุกคน
ขอบคุณน้องมาก ขอบคุณน้องมากๆเลยเดี๋ยวมาแลกกันนะครับว่าเฟมfootballstory
โอเคครับ
นี่จะแมนมากน้อยขนาดไหนกันสมมติแมนนี่คือชมเฟมเยอะๆนะผมว่ามันได้ทำคลิปลาวต่อไป
อ่า เออมันต้องมารอดูกันครับอ่านี่เดี๋ยวรอเดี๋ยวลงจากอ่าเราถ้าคลิปนี้จบเดี๋ยวไปดูกุหลาบดำต่อไปเชียร์กุหลาบดำ
เออ ไอ้ยาไอ้ยาเออเออโอเคเจอกันน้องน้องบ่าวเจอกันขอบคุณมากขอบคุณมากน้องบ่าว
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนครับ ครับผมสวัสดีครับ
thank you.